ไขความลับทำไมผู้รักษาประตูถึงนิยมใส่เสื้อสีเขียว จริงๆ แล้วกฎกติกาฟุตบอลไม่ได้กำหนดเขียนไว้ว่าต้องใส่เสื้อสีอะไร เป็นเพียงแค่ต้องเป็นสีที่แตกต่างจากผู้เล่นทั้งสองทีม เพื่อให้สามารถแยกออกได้ง่ายว่าเขาคือผู้รักษาประตู และเป็นผู้เล่นคนเดียวในทีมที่สามารถใช้มือปัดจับลูกฟุตบอลได้ ถ้าหากว่าเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะจ๊ะ แต่การที่ผู้รักษาประตูนั้นนิยมใส่เสื้อสีเขียวเป็นเพราะว่าเนื่องจากในอดีตเนี่ยฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเสื้อสีเขียวไม่นิยมมากนัก จึงทำให้ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยมีโอกาสได้น้อยที่จะไปเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมหรือคู่แข่งนั่นเอง แต่ปัจจุบันนี้ผู้รักษาประตูก็ไม่ได้แปลว่าจะสวมเสื้อใส่เสื้อสีเขียวตลอดนั่นเอง ยังมีสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีดำและสีขาวและสีอื่นๆตามแฟชั่น บางคนก็ใส่สีรุ้งไปเลยนะจ้าได้แยกง่ายๆไปเลย และทุกคนได้ไขความลับแล้วคิดยังไง ถ้าหากว่าคุณเป็นนายประตู คุณจะสวมเสื้อสีอะไร คอมเมนต์กันมาสิครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าหัวใจปีศาจแดง กดไลค์กดหัวใจ กดบันทึกในการโปรดและกดติดตามมาเยอะๆเด้ออย่าช้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป